One News ตรงไปตรงมา เอาละครับเรามาดูเรื่องราวของการคืนสัญชาติให้กับคนไทยพลัดถิ่นกันบ้างนะครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยก็เคยสูญเสียแผ่นดินในส่วนของเมืองมะริดทวายและตะนาวศรีแก่พม่าเมื่อการเสียกรุงเกิดขึ้นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งต่อมาประเทศอังกฤษก็ได้เข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคมของพม่า มีการแบ่งเขตแดนใหม่นะครับในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
เมืองเหล่านี้ก็ตกอยู่ในการบังคับของอังกฤษแล้วก็พม่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเมื่อคนไทยกลุ่มนี้อพยพข้ามมาอยู่ในประเทศไทย ก็กระจายอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดนะครับ อย่างคนไร้สถานะ ไร้สัญชาติ ไร้สิทธิ์บนแผนที่แผ่นดินประเทศไทย
ครับ
จนถูกเรียกขานว่าเป็นคนไทยพลัดถิ่นนะครับ พวกเขาต้องต่อสู้มาอย่างยาวนาน เพื่อให้ได้มาถึงสัญชาติไทย เราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณวินัยทรศรีหาคลังครับ
บ้านปูนชั้นเดียวสภาพมอซอ กลางสวนมะพร้าวท้ายหมู่บ้านทุ่งพุทธ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คือบ้านที่ประทีปปฏิแพทย์วัย ห้าสิบเจ็ด ปี และครอบครัว หก คน ขอใช้ที่ดินของญาติสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หลังอพยพมาจากบ้านสิงขอน ตำบลสิงขอน อำเภอตะนาวศรี จังหวัดมะริด ประเทศพม่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เอกสารที่ทางการพม่าแต่งตั้งให้ประทีปเป็นแพทย์ชนบท รักษาคนในหมู่บ้านเคลือบด้วยพลาสติกแข็งไว้เป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคนสิงขอน มีถิ่นอาศัยอยู่ในประเทศพม่า ประทีปเกิดและโตในจังหวัดมะริด แต่ต้นตระกูลเป็นคนจังหวัดชุมพร ต่อมาย้ายไปอยู่มะริด ซึ่งในอดีตอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย ก่อนจะตกไปเป็นของพม่าเมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่สอง กระทั่งปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อังกฤษในฐานะเจ้าอาณานิคมพม่าได้ปักปันเขตแดนใหม่ ทำให้เมืองมะริด ทวายและตะนาวศรีไปขึ้นกับอังกฤษ เมื่อรัฐบาลพม่าไม่ยอมรับคนไทยในสามจังหวัดนี้ ประทีปจึงตัดสินใจพาครอบครัวระหกระเหินเดินเท้า พร้อมกับคนไทยสิงขอนอีกกว่า สามร้อย คน ผ่านช่องแคบสิงขอน ข้ามมาฝั่งไทยที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่
ได้บอกลูกน้องกันว่า พวกเราอย่าอยู่กันแล้วอยู่กันไม่ได้แล้วกลับไปห้าแผ่นดินพอแผ่นดินแม่เราดีกว่า นี่แผ่นดินของเราจริงแต่ตอนนี้เรา ตกเป็นทาสเขาแล้ว ตอนที่ออกมาก็ได้ปรึกษากันมันบอกกันประมาณเราหกเจ็ดวันมั้งตอนได้หลักลบนี้กันออกมา ก็ผมบอกว่าใครจะอยู่นะก็อยู่นะแต่ว่าผมนี่เป็นผู้ใหญ่อยู่ตอนนั้นนะผมนี่ไม่อยู่แล้ว
แต่สิ่งที่วาดไว้กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง เมื่อพวกเขาไม่ได้รับสิทธิความเป็นพลเมืองไทย และถูกมองว่าเป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเรื่อยมา อุทัยปทุมทองวัย หกสิบ ปี ที่อพยพครอบครัวมาจากอำเภอตะนาวศรีจังหวัดมะริด กลับมาตั้งรกรากกับญาติๆที่บ้านทุ่งพุทธตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ระบุว่า แม้เขาและคนไทยพลัดถิ่นจะได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ออกบัตรประจำตัวบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียน หรือบัตรประชาชนหมายเลขศูนย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆบนผืนแผ่นดินเกิด เหมือนชีวิตเปลือยเปล่า ต้องยึดอาชีพทำสวนมะพร้าวเลี้ยงชีพไปวันๆ
บัตรเลขศูนย์เนี่ยบัตรผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนเนี่ยคือไม่มีสิทธิ์ได้เลย ไม่ได้ ออกนอกพื้นที่ก็ไม่ได้ ซื้อรถก็ไม่ได้ ซื้อที่ก็ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งหมด
ปัจจุบันประทีปและอุทัยเคลื่อนไหวต่อสู้ร่วมกับกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นเกาะกงประเทศกัมพูชา ในนามเครือข่ายแก้ไขปัญหาคืนสัญชาติคนไทย กระทั่งได้มาซึ่งสัญชาติไทยและเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก รวมถึงผลักดันให้มีพรบสัญชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้สำเร็จ แต่ยังมีคนไทยพลัดถิ่นที่อพยพมาจากมะริด ทวาย และตะนาวศรีประเทศพม่าอีกเกือบ สองหมื่น คน ที่กระจายอยู่ใน สาม จังหวัดทางตอนใต้ของไทย ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ไปจนถึงระนอง ยังเฝ้ารอความหวังว่าจะได้คืนสัญชาติไทยจากรัฐ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขามีพื้นที่ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ เฉกเช่นคนไทยคนหนึ่ง วินัยทรศรีหาคลัง รายงาน
One News ตรงไปตรงมา